ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ข้างๆบ้านแม่ นะคะ เนี่ยมันจะมี กะทิ ผักเสี้ยนฝรั่งผักเสี้ยนฝรั่งมาดูกันดู นี่ เอาตะกร้ามาใส่แล้ว พอดีแม่แฟนบอกว่าเยอะมาค่ะ นี่ผักกูดที่เจ๊เอามาปลูกไว้ปีที่แล้วค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะผักกูดค่ะผักกูดที่ปีที่แล้วเนาะนี่ เนี่ยจะปลูกยาวไปเลยนี่ค่ะนู่นยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ แล้วนี่ ที่ก็มาปลูกนะคะ นี่ค่ะนี่กระเทียม ฝรั่งที่เอามาปลูกค่ะ มาดูค่ะมาดู นี่ยังอ่อนๆอยู่เลยก็อ่อนๆอยู่ละอ่อนละอ่อน นี่ค่ะ <laughs> ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะนี่เป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเจ๊จะเก็บนะคะ <coughs> นี่ค่ะเดี๋ยวเจ๊จะเก็บค่ะ อุ้ย อ่อนๆเนาะอ่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆเก็บแล้วเนาะมันยังไม่ขึ้นมันขึ้นยังไม่เยอะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เนี่ยตรงนี้ใช่หมดเลยนะคะตรงนั้นที่เป็นคลองค่ะตรงนู้นที่เป็นคลองนะคะตอนที่เรามาเมื่อ เดือนเมษาประมาณเดือนครึ่ง เกือบ2 เดือนเนาะที่มันเป็นสโนว์นะคะแข็งๆเนาะ เดี๋ยวเจ๊จะค่อยๆเก็บก่อนนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยว เนี่ยพายุฝนกำลังจะมาเนาะเดี๋ยวจะรีบๆเก็บค่ะโอเคนะคะ นะ หนูก็ถ่ายแบบว่าเป็นวิวจิ้งต้องจิ้งต้องแล้วก็เขียนค่ะ นี่นะลูกผักเสี้ยนฝรั่ง มันยังไม่ขึ้นเยอะ มันยังไม่ขึ้นเยอะ <laughs> อันนี้ก็กินได้นะคะเขาเรียกผักหนอกค่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆแล้วนี่ อันนี้ก็กินได้นะผักหนอกค่ะผักฝรั่ง ผักฝรั่งนี่กินได้มันจะกินให้ดู มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง อ่อน ใบนี้ก็ได้ สุดยอดเลยค่ะ เยอะไปหมดเลยตรงนี้ ตรงนี้เยอะไปหมดเลยค่ะ เยอะจริงๆเลย ถ้ามาไม่ทันเดี๋ยวมันแก่ก่อนเนาะ ถ้ามาไม่ทันมันแก่ก่อน อันนี้ก็กินได้นะที่มันตอดคนเนี่ยเขากินกัน คนที่อยู่ต่างประเทศกินได้ทุกอย่าง หญ้า ผลไม้ต้นไม้กินได้หมดเลย สุดยอดค่ะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ ละอ่อนละอ่อน อยู่ติดคลองค่ะ อยู่ข้างบ้านแม่ อยู่ข้างคลองมันจะงามนะ ข้างคลองมันจะงามมาก อยากได้ใบไหม ฝนตกแรงมากเลย เต็มไปหมดเลยค่ะ คัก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  ผักเสียนฝรั่งด้วยค่ะเด้อ เอาไปคั่นส้มแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บเด้อค่ะเด้อคั่นส้ม ผักเสียนผักเสียน เอาตอนที่มันอ่อนๆ ตอนที่มันอ่อนๆเขาเรียกว่าวัยกระเตาะอายุประมาณ18 19 20ประมาณนั้น เอามือหักมาเลย มันอ่อนมาก เปาะเปาะ เลื่อนไกลแล้วนะ เอามือเด็ดเอามันเปาะเปาะเปาะสุดยอดมาก ตรงมันอ่อนๆ เลื่อนเลื่อนมือขึ้นไป เนี่ยค่ะ มือเด็ดเอา เรามาเก็บมันแต่เด็กๆเดี๋ยวมันก็เกิด ใหม่ ฝนตกด้วยเนาะ โอ้ย ค่ะ ลมเย็นขึ้นได้ หลายอย่าง นะคะ นะคะเอาอ่อนๆค่ะ เอาอ่อนๆค่ะ เอาอ่อนๆค่ะเปาะ เปาะ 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 โอ้ดีจังเลย โอ้ยเต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย ไปใส่ตะกร้าก่อน
นี่ไงครับ
ค่ะนี่ค่ะ เอามือเก็บเลยนะมือเก็บเลยเต้นอ่อนเปาะเปาะเลยค่ะ นี่ โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย เอาสวยๆทั้งนั้นเลย ลาลาลานี่มันจะเป็นขนๆนะคะ มันจะเป็นขนๆนะ นี่เอาให้ดูชัดๆใกล้ๆ เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ดูใกล้ๆดีกว่า นี่ค่ะ มันจะเป็นขนๆเนาะโอ้ยมันโดนน้ำฝนตกด้วยเนาะ มันจะเป็นเนี่ยใบมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะอ่อนๆ นี่ค่ะ นี่เนาะ นี่ค่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นขนๆเนาะ เห็นไหมคะสังเกตเนาะ เป็นขนๆนี่คือต้นของมันนะคะ แล้วนี่คือดอกมัน ดอกมันค่ะ ดอกมันจะเป็นอย่างนี้ลักษณะ เนาะ เห็นที่ไหนนะคะถ้ากินดิบก็ได้แต่มันขม ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ ชื่อฝรั่งเดี๋ยวใส่ให้ดูในคลิปนะคะ ใส่ให้ดูในคลิป เนี่ยเปาะเลยค่ะเยอะค่ะ นะคะนะคะ แล้วเราเด็ดแล้วเดี๋ยวมันก็แตก อีกประมาณสักปลายเดือนมาเก็บอีก เป็นขนๆเนาะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ก็ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็ สวย เอาตรงแม่ก็ได้ลูก แล้วแม่ก็จะเอาไปคั้นวันนี้เลย แล้วดูให้จบขั้นตอนเลย คั้นวันนี้เลยนะคะ ให้ดูกันเห็นเห็นเลย ล้างให้ดีแล้วก็คั้น หมักไว้3 วันกินได้เลย เป็นสดผักเปรี้ยวที่อร่อยมาก ค่ะ ได้เยอะแล้วเนาะตะกร้าหนึ่ง มากับลูกชาย แจ็คมาช่วยแม่จับกล้อง ถ่ายนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ก็เก็บง่ายๆเหมือนกัน แล้วก็ทำได้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาไป ทำ ผักเปรี้ยวอ่ะ ภาษาอีสานบอก ส้มผักเสี้ยนนะคะส้มผักเสี้ยน เดี๋ยวเจี๊ยบจะใส่ไว้ในคลิปนะคะ มันชื่อผัก ของสวีเดนว่าไงนะคะ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มาดูกันอีกทีนะคะ จะเอาไปทำ ส้มผักเสี้ยนค่ะ โอเคนะคะ แล้วไปดูกันเลยค่ะ จะถึงบ้านแล้วมาเจอกระเทียมโทนใกล้ๆบ้านดูสิคะ นี่นี่นี่กระเทียมโทนนะคะ นี่ เราต้องใส่ถุงมือนะ เพราะว่า <laughs> ไอตัวตอดเนี่ยไอผักฝรั่งเนี่ยมันตอดแล้วมันเจ็บเนาะ เนี่ยเจี๊ยบก็จะไม่เอาโคนมันไปเนาะก็จะเอาถอนให้ดูค่ะ นี่เอาแค่นี้ นี่ อันนี้ก็เอาไป นี่ อย่าเอาหญ้าไปนะคะ จริงๆหญ้าก็กินได้แหละ มันเป็นผัก <laughs> เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ กระเทียมโทนนะคะ กระเทียมที่เก็บให้ดูงวดก่อนมันเป็นกระเทียม กระเทียมผู้หญิง ตัวผู้หญิง ตัว lady อันนี้กระเทียมผู้ชายค่ะ กระเทียมโทนอะ กระเทียมผู้ชายอะค่ะ อันนั้นกระเทียมผู้หญิงเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บให้ดูเนาะ เจี๊ยบต้องใส่ถุงมือนะ เพราะว่าตัวตอดมันมีเยอะเนี่ย อย่างเงี้ยมันโดนมือเราเราตอดมือเราค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ โอ้ย เต็มไปหมดเลย พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ชาวประชา ถอนเอาหญ้าไปด้วย แล้วเราก็เลือกเอาเนาะ นี่ค่ะ เลือกเอาค่ะ อยู่แถวบ้านญาติเรานี่ อยู่แถวบ้านญาติเราเนาะ เนี่ยเป็นธรรมชาติมากค่ะ เนี่ยเก็บวันเดียวกันนะ กับผักเสี้ยนนะคะ เต็มไปหมดเลย โอ๊ย ตอด ตอด <laughs> พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาไปจังเล็กเนาะ เอาไปคั้นส้มกับแซ่บค่ะ เอาไปคั้นส้มคือกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เอาใส่ถุงนี้ค่ะ ถุงน้อยๆของเราเนี่ยแหละค่ะ โอ้ย ถอนเอาคือกานี่เนาะพี่น้อง ไปเลือกเอา นี่นี่นี่ โคนมันมาดูใกล้ๆลูก มาดูใกล้ๆ นี่นี่ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วกลิ่นมันเหมือนกระเทียมบ้านเราเนี่ยเป๊ะเลยนะ ก็บอกว่าสวีเดนเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมากค่ะ ค่ะ นี่ตรงน้ำนะคะ ดูเลยค่ะ นี่ได้บ้างแล้ว เดี๋ยวขอเก็บอีกนิดเดียวนะคะ เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลบ้านเนาะ เดี๋ยวขอเก็บอีกนิดเดียว นี่ค่ะ ข้างล่างนะเป็นกระเทียมหมดเลยนะคะ เป็นกระเทียมหมดเลย เราต้องหานิดนึงเนาะ นี่นี่นี่ ระวังตัวนี้มันตอดนะ ตัวนี้กินได้นะ ฝรั่งก็กินนะคะ ไปทำซุปเนี่ย แต่มันตอด เราต้องใส่ถุงมือค่ะ เนี่ย เจ๊ยบจะไม่เอาโคนมันไปด้วยเนาะ ปีต่อไปมันจะได้ขึ้นไง เดี๋ยวเจ๊ยบจะเอากรรไกรมาตัด นี่ค่ะ ตัดหญ้าไปด้วยเลย วางลงแบบนี้ แล้วก็จับเอาทีนี้ อะไรที่มันเป็นกระเทียมเนาะ ดูไม่ยากค่ะ ใบมันจะไม่เหมือนอันอื่นเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเลือกอีกทีหนึ่งที่บ้านเนาะ ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจ๊ยบจะเอาไม่เยอะ เอาวันนี้เอาแค่นิดเดียว เดี๋ยวเจ๊ยบจะรีบไปทำผักเสี้ยน แล้วก็ทำกระเทียม กระเทียมโทน อันนี้กระเทียมโทน กระเทียมตัวผู้ค่ะ มันจะมีกระเทียมตัวผู้ ตัวผู้หญิง ตัวผู้หญิงที่เก็บให้ดูคลิปที่แล้วค่ะ นั่นตัวผู้หญิงนะคะ อันนี้ตัวผู้ค่ะ กระเทียมโทนค่ะ กระเทียมโทนค่ะ พอแล้วค่ะวันนี้ วันหลังมาเก็บใหม่เนาะ นี่มันมีท่าน้ำด้วย นี่น้ำค่ะไหล แล้วก็มีสองฝั่งเลย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่อยู่ไกลบ้านนะคะ วันนี้ก็ได้สองผัก ผักเสี้ยนกับผักเสี้ยนฝรั่งกับกระเทียมโทนค่ะ โอเคนะคะ บาย